ผมบอกแล้วครับว่าถึงบอลจะน้อยแต่ผมจัดให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเป็นไงครับเมื่อวานฟุตบอลที่ผมให้เลือกลุ้นเลือกเชียร์ไปสี่ทีมครับให้ไปสี่มาถึงสามหลุดแค่หนึ่งครับหักลบปรบมือกันแล้วใครที่เอาไปแยกเน้นตามที่ผมบอกตื่นเช้ามาสดใสได้ไปต่อแล้วเมื่อวานครับมันไม่ได้มีแค่หน้าช่องครับในชมรมในสปอร์ตคลับหน้าช่องว่าสุดแล้วครับต้องมาดูในชมรมครับเมื่อวานตัววีตัวการันตีชุดโครงการอะไรต่างๆที่ผมและทีมงานได้จัดวางไว้ให้เนี่ยต้องบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบครับใครที่ตามไปทางหน้าช่องและในชมรมวันนี้กดมาให้คนละหนึ่งหัวใจครับและส่วนใครที่พลาดไปไม่เป็นไรวันนี้ผมจัดให้ใหม่ครับและใครที่ยังไม่ได้อยู่ในชมรมอยู่ในปอดขับและสนใจอยากลองมาสัมผัสบรรยากาศดีๆอยากรู้ว่ามันได้จริงไหมครับไปเล่นที่ไหนแล้วไม่ได้ไปตามที่ไหนแล้วโดนลองเปิดใจเข้ามาครับทางเข้าก็วางไว้ให้ที่เดิมครับที่ใต้โปรไฟล์ครับเอาล่ะครับวันนี้ไม่พูดล่ำทำเพลงเยอะครับฟุตบอลค่อนข้างน้อยครับที่น่าสนใจจริงๆไม่ค่อยมีแต่ผมไปจัดมาให้ครับเป็นฟุตบอลหญิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกครับกับสี่ทีมครับที่มองแล้วว่าสี่ทีมนี้น่าเชียร์จริงน่าลุ้นจริงๆครับจะมีคู่ไหนทีมไหนและต้องไปยังไงมาดูกัน ย้ำนะครับฟุตบอลในค่ำคืนนี้ทั้งหมดที่ผมเอามาเป็นฟุตบอลหญิงทั้งหมดครับฟังดีๆดูดีๆครับคู่หนึ่งครับเป็นบ้านหญิงครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแน่นอนชื่อชั้นคุณภาพนักเตะเนี่ยต้องยอมรับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีกว่าแถมดีกว่าค่อนข้างเยอะครับโจแสวันนี้ที่ให้มาแม้พวกเขาจะต้องมาเยือนครับแต่ต้องบังคับชนะเท่านั้นและต้องมีถึงสองครับถึงจะเฮแบบเต็มๆครับแต่มองดูแล้วไม่น่ามีปัญหาครับคู่นี้ครับไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวูแมนหรือแมนยูหญิงครับ คู่ที่สองครับเวลาเดียวกันครับย้ายมาดูคู่ของวาเลเลกาครับเจอกับเฟเรนวารอสซี่หญิงครับแน่นอนชื่อชั้นคุณภาพนักเตะคู่นี้ต้องบอกว่าห่างกันพอสมควรครับความได้เปรียบของวาเลเลกาวันนี้ที่เล่นในบ้านทำให้พวกเขาต้องบังคับชนะและต้องบังคับชนะถึงสามประตูครับถึงจะเฮแต่อย่างที่บอกครับว่าบอลหญิงถ้าใครติดตามครับมันห่างชั้นกันชัดเจนจะรู้เลยครับว่าพวกแมนยูหญิงวาเลเลกาหญิงมันโหดมันเก่งขนาดไหนครับโจแสให้มาแบบนี้มองดูแล้วว่าวันนี้เจ้าบ้านครับสามประตูมีให้เห็นแน่นอนคู่นี้ไปที่เจ้าบ้านอย่างวาเลเลกาครับ คู่ที่สามครับไปดูคู่ระหว่างคาโตวิเซครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับเจอกับทเวนเต้หญิงครับแน่นอนครับชื่อชั้นคุณภาพนักเตะเกรดบอลทรงบอลคุณภาพผู้เล่นต้องยอมรับครับว่าทเวนเต้หญิงดีกว่าแถมดีกว่าค่อนข้างเยอะครับแม้วันนี้พวกเขาจะมาเยือนครับแต่โจทย์กระแสที่ให้มาเนี่ยพวกเขาต้องบุกมาบังคับชนะเท่านั้นและต้องบังคับชนะถึงสองประตูครับถึงจะเฮครับแต่มองดูแล้วไม่น่ามีปัญหาครับอย่างที่บอกครับว่าถ้าใครติดตามฟุตบอลหญิงอยู่จะรู้ครับว่าพวกนี้ครับวาเลเลกาทเวนเต้แมนยูบาซ่าเนี่ยเก่งขนาดไหนครับเพราะฉะนั้นโจแสให้มาแบบนี้คู่นี้จัดหนักไปที่ทเวนเต้หญิงได้เลยครับ คู่ท้ายครับคู่สี่ครับไปดูคู่ระหว่าง เอส เอส โรม่าครับทีมจากอิตาลีครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนครับจากโปรตุเกสครับแน่นอนชื่อชั้นคุณภาพนักเตะเหลื่อมๆสูสีกันครับแต่ความได้เปรียบของโรม่าวันนี้ครับทำให้พวกเขาต้องบังคับถึงชนะแต่มองดูแล้วไม่น่ามีปัญหาครับเท่าที่ดูมาโรม่าหญิงเล่นในบ้านแข็งแกร่งดุดันครับและลิสบอนหญิงครับเกมเยือนเป็นปัญหาของพวกเขาอยู่แล้วครับและโจแสให้มาขนาดนี้ดูแล้วยังไงวันนี้ไม่แคล้วเสร็จโรม่าครับเพราะนั้นคู่นี้ไปที่โรม่าวูเมนหรือโรม่าหญิงครับ